คุณไงบ้างครับ หลังจากที่คุณป่วยมาเนี่ย ก็ฉันป่วยเพราะว่า กินข้าวโพดดิบอะสิ คุณไม่มีอาหารกินเหรอ ยังไม่ได้กินเลยฉันก็เลยกินข้าวโพดดิบแล้วฉันก็ป่วยเลยเนี่ย เป็นโรคอะไรเหรอครับ ปวดท้อง นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย ฮะ อาบน้ำไม่ได้ กินน้ำไม่ดี อะไรกันครับเนี่ย ถ้าเป็นโรคเยอะขนาดนั้นนะ ผมคิดว่าไป อาร์ ไอ พี เถอะครับ อาร์ ไอ พี เหรอ ใช่ไปตายเหรอครับ อ่ะ เดี๋ยว จะให้ฉันไปตายเลยแล้วเนี่ย จะเป็นหัวหน้านายนะ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะเอ้ยไม่ใช่ดิ ลิ้นพันอีกแล้วนะ เออเอออะไรวะลืมไปแล้ว ผมอยากจะให้คุณอะไปสบายอะครับ ไปอะไรไปสบาย เดี๋ยวก็มีคนมาขี่จาฉัน สวัสดีครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผิดคน สวัสดีครับ ผมจะมาฉีดยาให้คุณเตงโมนะครับผม นี่ล้อฉันเล่นเหรอ นี่เพื่อนไม่ใช่เหรอ โอ้ยเจ็บฉันก็ต่อยนายตายเลย เดี๋ยวฉันหายดีก็เถอะ อ่าพวกเราแค่หลอกเล่นนะพวกเราไม่ได้เป็นนักยาจริง สวัสดีครับ ยาจะลงมาจากฟ้า สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย นี่ยาเหรอเนี่ย นี่ยาอะไรเนี่ย มันคือยาแก้ปวดท้องไงล่ะ โอเคหายแล้ว หายแล้วเนี่ย เย่ไหนใครบอกว่าฉันอยากอยากให้ฉันตายนะ เออไม่มีใครบอกนะครับ มันนี่น้อยมากอืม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 โอ้ my god พี่น่าดูเลย อย่าดูนะ เอ้ยทำอะไรอ่ะ เอ้ยฉันไปลงด้วย ลงด้วยเอ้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 ย